สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เราก็มารีวิวนะครับ เครื่องที่มาใหม่ตอนนี้นะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่ามีเครื่องอะไรราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วเครื่องไหนคืนทุนเร็วนะครับ เครื่องไหน ที่ ขุด Bitcoin และก็คุ้มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าตอนนี้มีเครื่องอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนะครับ เริ่มต้นนะครับด้วย เอส สิบเก้า เอ็กซ์ พี นะครับ เอส สิบเก้า เอ็กซ์ พี ตัวนี้ก็ทำแรงขุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เทราแฮชนะครับ กินไฟเพียง สามพันสิบ วัตต์นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ เป็นล็อตปลาย เป็นล็อตเดือนกันยานะครับ แล้วก็ต่อมาล็อตสิงหานะครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน ล็อตกรกฎาคม สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ค่าไฟประมาณ หกพันแปดร้อย นะครับ กำไรก็จะเหลือประมาณ เก้าพัน ต่อเดือนนะครับ การคืนทุนก็เร็วสุด สี่สิบแปด เดือนนะครับ แล้วก็ สี่สิบเก้า เดือนและ ห้าสิบ เดือนตามลำดับนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวให้ดูรูปนะครับ ตัวตัว เอ็กซ์ พี นะครับ ก็เป็นเครื่องที่ค่อนข้าง มาใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยว เอา เอ็กซ์ พี ก่อนนะฮะ อ่า นี่คือ เอ็กซ์ พี นะครับ ที่ ตอนนี้นะครับก็ได้มีการผลิตรุ่นตัวอย่างออกมาแล้วนะครับ ก็หน้าตาจะคล้ายๆกับ เอส สิบเก้า นั่นแหละนะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ เป็น เอส สิบเก้า Hydro นะครับ เอส สิบเก้า Hydro เนี่ยเป็นพูดถึง Hydro ก็คือน้ำนั่นเองนะครับ แต่ว่า Hydro รุ่นต่อไปที่แรงกว่านี้นะครับ ยังไม่ออกนะ เราเลยเอามือสองที่เขาขุดที่จีน เริ่มขุดที่จีนแล้วนะครับ เป็น Hydro หนึ่งร้อยห้าสิบ ที เอช กับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดห้า ที เอช นะครับ กินไฟ สามพันสามร้อย วัตต์ และก็ สามพันห้าสิบห้า วัตต์ นะครับ ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน กับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ พรีออเดอร์ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า วันนะครับ ตัวนี้ก็รอเขา test แล้วก็ถอดออกจากระบบน้ำ แล้วก็ส่งมานะครับ ตัวนี้นะรายได้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ กับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ค่าไฟอยู่ เก้าพันห้าร้อย กับ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับ อ่า กำไรที่ได้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ เก้าพันสี่ร้อย กับ แปดพันเจ็ดร้อย นะครับ การคืนทุนก็ค่อนข้างเร็วนะครับ สี่สิบเจ็ด เดือนและ สี่สิบแปด เดือนตามลำดับนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรุ่นนี้กันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ก็ถัดออกมาจาก Hydro ก็จะเป็นหน้าตานะครับ ที่อันนี้เป็นมือสองนะครับ ตัวนี้ก็ที่บอกที่รันจีนแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัว Hydro นะครับ ซูมเข้ามานะ ก็มีปุ่ม False กับ เอ่อ มีไฟแสดง False กับ Normal นะครับ ในการทำงานนะครับ แต่นี้มันเป็นการรันที่เราถอดออกมานะครับ มันก็อาจจะมีอ่าขึ้น status อัปเดตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็นช่อง เอส ดี card micro เอส ดี card นะครับ แล้วก็ช่อง ไอ พี report ไว้หา ไอ พี นะ เอส ดี card นี่ก็ไว้ลงเฟิร์มแวร์นะครับ ช่อง LAN นะครับ ไว้เสียบเชื่อมต่อ LAN นะครับ แล้วก็ปุ่ม ไอ พี ปุ่ม reset เครื่องไว้ reset เครื่องเป็น default นะครับ ตัวนี้เขาก็เอามา test ก่อนนะ ให้มัน normal แล้วก็ส่งมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวเต็มๆนะครับ หน้าตาเต็มๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือช่องนี้ก็เป็นช่องส่งน้ำนะครับ ไปยังการ์ดต่างๆนะครับ ที่อยู่ข้างในเครื่องนะครับ แล้วก็ต่อน้ำเข้าเป็นสายสายใหญ่ ๆ นะครับ ให้น้ำเข้าไประบายความร้อนข้างในออกมานะครับ ตัวเครื่องตรงนี้ไม่มีแค่พัดลม power นะครับ แล้วก็ไปใส่ cooling ในการระบายความร้อนนะครับ โอเค รุ่นต่อมานะครับ หลังจาก เอส สิบเก้า Hydro ก็เป็น ดี สิบ นะครับ ดี สิบ เนี่ย ก็เป็นของ Hammer Hammer ดี สิบ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่มาใหม่นะ สดๆร้อนๆนะครับ ยังไม่จัดส่งเหมือนกัน ตัว ดี สิบ Hammer นะครับ ก็จะจัดส่งในเดือนสิงหาคมนะครับ ราคาเป็นเครื่องขุด Dogecoin ที่แรงและถูกนะครับ แรงขุดสูงสุดที่ สี่พันสามร้อย เอ็ม เอช นะครับ แล้วก็ในโหมดประหยัดไฟอยู่ที่ สามพันสองร้อย เอ็ม เอช นะครับ โหมดประหยัดไฟกินเพียง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ โหมด performance นะ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า วัตต์นะครับ ใช้ power ตัวเดียวกับ เอส สิบเก้า นะครับ ของเนี่ยจะส่งเดือนสิงหานะครับ ตัวนี้ก็จะทำรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ค่าไฟ เก้าพัน แล้วก็เหลือกำไรประมาณ ห้าพัน นะครับ แล้วก็โหมดประหยัดไฟ หมื่น บาทต่อเดือนนะครับ ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะ แล้วก็ค่าไฟ ห้าพัน นะครับ กำไร ห้าพัน คืนทุน สามสิบแปด เดือน ก็ค่อนข้างเร็วนะ โอเค ก็คือตัวของ ดี สิบ Hammer นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูรูปกันนะครับ ดี สิบ Hammer ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ ก็จะขุดเป็น Litecoin Dogecoin นะครับ แล้วก็แรงขุดประมาณ สี่จุดสาม กับ สามจุดสอง ใน สอง โหมดนะครับ การกินไฟก็ สามพัน กับ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะฮะ ก็คือมีโหมดประหยัดไฟนะ น้ำหนัก สิบสามจุดหก กิโลกรัมนะครับ ขนาดไม่ใหญ่มากนะ พอๆกับพวก Goldshell นะฮะ แต่ power ตัวเดียวกับ เอส สิบเก้า นะครับ ประมาณนี้ อุณหภูมิที่เชิญควรใช้ก็คือ ศูนย์ถึงสี่สิบ องศา คืออุณหภูมิห้องนะครับ ที่ไม่ร้อนนะ ประมาณนี้ อ่า ต่อมานะครับ เป็นรุ่นที่ตอนนี้ก็เป็นน้องใหม่ที่คืนทุนเร็วที่สุดนะครับ เป็น วาย เอ็ม นะครับ เพิ่งรีวิวไปนะครับ ก็คือเจ้า วาย เอ็ม หนึ่งร้อย นะครับ หรือ หนึ่งร้อยแปด นะ แรงขุดนะครับ สูงสุดที่ สองพันสี่ร้อย เอ็ม เอช นะฮะ ก็มีการ์ดทั้งหมด สาม ใบนะครับ มีปุ่ม ไอ พี Report ปุ่ม Reset ไฟ Fault Normal พัดลม สี่ ตัวนะครับ การ์ด สาม ใบนะ สายแพรแปลกประหลาดนิดนึงนะครับ เรารีวิวกันไปแล้วนะฮะ ก็ทำแรงขุดออกมาประมาณ สองพันสองร้อย ถึง สองพันสามร้อย กว่า เอ็ม เอช นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ รายได้ สองพันสี่ร้อย เอ็ม เอช ก็จะอยู่ที่ หกหมื่น ต่อเดือนนะครับ ค่าไฟนะครับ เราวัดจริงๆแล้วประมาณ สองพัน วัตต์นะ ก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทต่อเดือน หักแล้วเหลือ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ก็คืนทุนอยู่ที่ สิบสี่ เดือนเท่านั้นเองนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ใครสนใจตัวคืนทุนเร็วก็เป็นตัวนี้เลยนะ ก็แรงขุด สองพันสี่ร้อย เอ็ม เอช เท่ากับการ์ดจอนะครับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ประมาณ สี่สิบ ใบเลยนะครับ ไม่ใช่ตัว ที ไอ นะครับ อ่า นะ เป็น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เฉยๆนะฮะ สี่สิบ ใบ ค่อนข้างแรงมากๆนะครับ อ่า แล้วก็ปิดท้ายด้วยข่าวตัวของคอร์สเรียนนะครับ ซ่อมที่เราเพิ่ง อ่า เพิ่งเสร็จไปนะครับ ก็ประกาศให้ใบประกาศกันไปนะครับ ในการเข้าอบรมซ่อมนะครับ ก็ค่อนข้างจะสนุกสนานนะครับ แล้วก็เป็นกันเองนะครับ เพราะว่าเป็นคอร์สที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีทีมงานดูแลค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยอบอุ่นมากนะครับ เพราะว่าเราก็ทีมงานเราก็ไปซ่อมร่วมกับ ผู้เรียนด้วยนะครับ เพื่อเป็น guideline นะฮะ แล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหานะครับ งานซ่อมต่างๆนะครับ สอนเป็น step step กันไปนะฮะ ก็อาจารย์ก็จบนะครับ จากพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะฮะ อ่า ในด้านการสอนนะครับ ผมก็อยู่พระจอมเกล้าพระนครเหนือนะ <laughs> ที่เดียวกันนะครับ โอเค วันนี้ก็จบนะครับ รีวิวนะข่าวตอนนี้นะครับ ในเรื่องของเครื่องขุด Bitcoin เครื่องขุด Dogecoin แล้วก็เครื่องขุด Ethereum เครื่องใหม่ๆนะครับ ที่กำลังจะเปิดตัวหรือว่าเปิดตัวแล้วแต่ยังไม่จัดส่งนะครับ หรือส่งมาแล้ว test แล้วนะครับ ก็ให้ดูกันไปนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ Bitcoin ราคาอาจจะลงมานิด ลงมาไม่นิดเราลงมาเยอะนะครับ ทำให้เครื่องหลายเครื่องอาจจะคืนทุนช้าหรือว่าไม่คืนทุนนะครับ ก็ เพื่อนก็แนะนำนะครับ มี สอง วิธีในการแก้ปัญหานี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนเครื่องนะครับ จากรุ่นเก่าไปเป็นรุ่นใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้ยังคุ้มค่าไฟอยู่นะครับ แล้วขุดไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะรอ Bitcoin ขึ้น แล้วก็รอตัวของราคาเครื่องกลับมาดีอีกครั้งนะครับ เราก็จะได้กำไรตัวนี้มาโปะในตัวที่เราขุดไม่คุ้มและขาดทุนนะ ประมาณนี้นะครับ กับอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คืออ่าเราก็ต้องหาพลังงานทดแทนนะครับ เช่นโซลาร์ฟาร์มนะครับ โรงไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะครับ ที่เป็นชีวมวลนะครับ หรือโรงน้ำมันพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะ แล้วก็ตัวของอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้คุณ save ค่า cost นะครับ ที่ขาดทุนจากการขายเครื่องที่ที่ไม่คุ้มค่าไฟนะครับ ก็คือการ short นะครับ short Bitcoin ในช่วงขาลงนะครับ เพื่อให้ได้กำไรนะครับ มาโปะ ถ้าเราไม่ขายเครื่องเราก็ short เอานะครับ short Bitcoin ลงเอานะครับ เอามาโปะส่วนที่ขาดทุนให้มันคืนทุนได้นะครับ แล้วก็ไหนที่เราอาจจะขุดมาเกือบคืนทุนแล้วนะครับ ก็สามารถเทขายออกมาเพื่อทำกำไรก่อนนะฮะ อาจจะอย่าอย่าทำอย่าปล่อยหมดนะครับ เน้นระยะยาวดีกว่านะครับ ถ้าเกิดปล่อยหมดอาจจะขาดทุนได้นะ ระยะยาวถ้ามันกลับมาขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เรากลับมากำไรอีกครั้งนะครับ เราก็ลงทุนแบบต่อเนื่องนะครับ เน้นการเติบโตของ Bitcoin นะครับ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยก็มีประวัติการเติบโตมาเป็น สิบ ปีนะครับ ก็คาดว่ายังจะมีโอกาสเติบโตต่อไปนะครับ ถ้าเรายังขุดคุ้มค่าไฟก็สามารถขุดเก็บไว้ได้นะ แล้วก็อ่าเป็นการ ดี ซี เอ ค่าไฟไปในตัวนะ ดี ซี เอ Bitcoin ผ่านค่าไฟไปในตัวนะครับ แล้วก็มีการเติบโตของเครื่องกับเหรียญ Bitcoin ในอนาคตนะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ใครสนใจก็สอบถามนะครับ เครื่องไหนมีหมดนะครับ อันนี้ก็มีอีกหลายรุ่น เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงกันนะครับ เนี่ยทำราคาไปแล้วนะครับ เกือบ เจ็ดสิบ กว่ารุ่นนะครับ เกือบเจ็ดสิบ รุ่นนะ ในราคาแต่ละตัวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดกันนะครับ นี่นะก็มีทั้งคืนทุนเร็วแบบไม่คุ้มค่าไฟกับคุ้มค่าไฟแต่รอระยะเวลานานนะครับ ประมาณนี้ ฝากทุกคนไว้แค่นี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับ แล้วมีอะไรจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เงินไหลออกจากสินทรัพย์ลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับทำให้คนไม่แน่ใจในการลงทุนนะครับ ก็ลงทุนอะไรก็ระมัดระวังศึกษาให้ดีนะครับ แล้วก็เน้นระยะยาวนะครับ ในการเติบโตอนาคต ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ